สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้รายการคุยเรื่องรถ ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมนะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งรายการนี้ก็มีผมสมปองคงนิ่มนะครับ เป็นผู้ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการขับรถเชิงป้องกันอุบัติเหตุ ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ เราพูดกันถึงเรื่องตรวจเบรกนะครับคราวที่แล้วนะครับเป็นเรื่องของเบรกมันติดไม่มีระยะฟรีนะครับ เช่นถ้าเกิดโอริงนะเสื่อมสภาพก็ทำให้ลูกสูบเนี่ยนะครับไม่เคลื่อนไหวหรือแคลิเปอร์นะครับไม่ขยับมันก็จะทำให้เบรกติดได้เหมือนกันนะฮะรูปที่เห็นอยู่ในคลิปนี้อันนี้เป็นถ้วยเก็บน้ำมันเบรกนะครับ นี่เป็นแม่ปั๊มเบรกนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อลมเบรกนะครับนะฮะอันนี้เป็นโอริงนะฮะหรือเป็นลูกยาง อันนี้เป็นสองลูกสูบนะครับ ถ้าหากว่าโอริงมันเสื่อมสภาพมันก็จะทำให้ลูกสูบค้างได้นะฮะรถที่ใช้ดิสเบรกนะโอริงตัวเนี้ยช่วยทำให้ลูกสูบกลับตำแหน่งเดิมนะครับส่วนถ้าเป็นแบบดรัมเบรกนะครับนะนี่ก็เป็นลูกยางนะฮะลูกยางเหมือนกัน ถ้าหากว่าของดรัมเบรกส่วนใหญ่ที่ถ้าเกิดเบรกติดก็อาจจะมาจากพวกกลไกมันหลุดครับพวกนี้มันหลุดนะฮะหรือไม่ก็สปริงอาจจะหักอะไรพันนั้นนะครับ ก็จะทำให้เบรกติดนี่ก็เป็นดิสเบรกนะครับแบบแคลิเปอร์อยู่กับที่จะมีมีลูกสูบสี่ลูกนะครับ อันนี้ก็มีที่เห็นนี่ก็เป็นพวกยางกันฝุ่นนะครับ ซึ่งใช้งานไปนานๆมันอาจจะขาดทำให้ฝุ่นเข้าไป มันก็เกิดการติดได้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นดิสเบรกนะครับ อันนี้ลูกสูบนะฮะลูกยางพวกนี้แหละครับมันเสื่อมสภาพแล้วก็ยางกันฝุ่นถ้าหากว่าขาดมันก็จะทำให้ฝุ่นผงเข้าไป ก็อาจจะทำให้เบรกติดได้บางท่านสอบถามว่าเอ๊ะทำไมรถเนี่ยมันใช้ดิสเบรกล้อหน้านะครับที่ใช้ดิสเบรกล้อหน้าก็เพราะว่านะฮะดิสเบรกเนี่ยมันระบายความร้อนได้ดีนะครับระบายความร้อนได้ดีแล้วก็โครงสร้างเป็นแบบง่ายๆนะครับทำให้ตรวจแล้วก็เปลี่ยนผ้าดิสเบรกได้ง่ายนะครับแล้วก็ป้องกันน้ำได้ดีคือหมายความว่าเวลาขับรถลุยน้ำแล้วโอกาสที่น้ำมันจะขังมีน้อยกว่าดรัมเบรกนะครับแล้วก็ดิสเบรกเนี่ยไม่ต้องปรับตั้งเบรกนะลูกยางเบรกเนี่ยก็จะเป็นตัวปรับตั้งอัตโนมัตินะครับ ต่อไปก็ตรวจหม้อลมเบรก หม้อลมเบรกเนี่ยช่วยผ่อนแรงประมาณ สามถึงสี่ เท่า นะขณะที่ขับรถถ้าเกิดหม้อลมเบรกเสีย ท่านจะต้องออกแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นหม้อลมเบรกเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ผู้ขับขี่ก็ตรวจเช็คได้นะท่านที่เห็นเห็นในรูปนี้ก็คือหม้อลมเบรกนะครับแล้วก็มีท่อยาง อันนี้ก็จะต่อไปยังท่อร่วม ไอ ดี ถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลก็จะไปที่ ปั๊มสูญญากาศหรือที่ตูดไดนะครับอันนี้ หม้อลมเบรกก็ถือว่าสำคัญนะฮะ ท่านลองพิจารณาดูนะครับ ภายในหม้อลมเบรกเนี่ยมันจะมีแผ่นไดแฟรมมันจะแบ่งนะห้องนี้เป็นห้องสูญญากาศห้องนี้จะเป็นห้องความดันบรรยากาศนะครับ เมื่อเราเหยียบเบรกอากาศจากภายนอกสีเขียวนะครับมันก็จะดัน ให้แผ่นไดแฟรมเนี่ยชนะแรงกดของสปริง นะห้องนี้เป็นห้อง สุญญากาศคือแรงดูดมันก็จะช่วยทำให้ เหยียบเบรกได้เบาแรงนะครับ ถ้าหากว่านะครับถ้าหากว่าเกิดแผ่นไดแฟรมมันรั่ว มันก็จะทำให้นะ อากาศเมื่อเราเหยียบเบรกปั๊บอากาศจากภายนอกเข้าไปนะเข้าไป เข้าไปรวมกับสุญญากาศและเข้าไปในเครื่องยนต์ นะมากกว่าปกติ นะมากกว่าปกติ ถ้าเป็นพวกเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยนะครับ ท่อยางเนี่ยมันจะต่อไปที่เครื่องยนต์มันก็จะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยสั่นนะครับเวลาเราเหยียบเบรก นะครับอันนี้เป็น หม้อลมเบรกภายในของมันนะครับภายในของมันถ้าแผ่นไดแฟรมรั่วก็จะทำให้หม้อลมเบรกไม่ทำงานนะครับท่านจะต้องออกแรงมาก นะครับวิธีสังเกตเบื้องต้น ถ้าหม้อลมเบรกดีนะครับเมื่อติดเครื่องยนต์นะขณะเหยียบเบรกเบาแรงเนี่ยเครื่องยนต์ก็จะไม่สั่นนะครับ ถ้าหม้อลมเบรกเสียนะครับต้องออกแรงเหยียบเบรกมากกว่าปกตินะครับแล้วก็ขณะเหยียบเบรกเครื่องยนต์อาจจะสั่นนะฮะถ้าเป็นพวกเครื่องยนต์เบนซินนะครับ คราวนี้เราลองมาดูการตรวจหม้อลมเบรกนะฮะในหนังสือคู่มือการซ่อมรถส่วนหนึ่งนะครับเขาก็จะบอกวิธีการตรวจหม้อลมเบรกนะครับ ให้ท่านเหยียบเบรกนะหลายๆครั้งนะเหยียบแล้วก็ปล่อยเหยียบแล้วก็ปล่อยแล้วก็เหยียบเอาไว้ นะครับเหยียบเอาไว้จากนั้นท่านก็ติดเครื่องยนต์สตาร์ทเครื่องเมื่อเครื่องยนต์ติดแป้นเบรกเนี่ยมันจะต้องยุบลงนิดหนึ่ง นี่ก็แสดงถึงว่าหม้อลมเบรกใช้ได้ อันนี้นะครับ ถ้าหม้อลมเบรกเสีย ถามว่าขับรถได้ไหมก็ยังขับรถได้นะครับแต่ว่ามันจะต้องออกแรงมากกว่าเดิม สามถึงสี่ เท่านะครับ รถบางรุ่น รถเกียร์ออโต้บางรุ่นเนี่ยที่แป้นเบรกเนี่ยเขาจะออกแบบให้มันกว้าง เหตุผลก็เพราะว่าถ้าเกิดหม้อลมเบรกเสีย ให้เราใช้เท้าเนี่ยเหยียบไปเลยสองเท้า เป็นการเสริมแรงให้มากขึ้นนะครับ แต่ถ้าหม้อลมเบรกดีก็ใช้เท้าเดียวนะ เท้าขวาเท้าเดียว นี่ก็คือเหตุผล บางท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมแป้นเบรกเนี่ยเขาออกแบบให้มันกว้างกว่าปกตินะครับ คราวนี้ความสูงของแป้นเบรกในขณะเหยียบ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเวลาเราขับรถ เวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยนะ แป้นเบรกเนี่ยถ้ามันติดกับพื้นเลยนี่มันอาจจะทำให้เบรกไม่อยู่นะครับ คราวนี้เวลาท่านเหยียบเบรกไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีช่องว่างนะ จากแป้นเบรกถึงพื้นเนี่ยอยู่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม นิ้วโดยทั่วไปนะฮะ ถ้าน้อยกว่านี้นะ ก็หมายความว่าแป้นเบรกมันต่ำเกินไปนะ อันนั้นก็มันผิดปกตินะครับ อาจจะมีรอยรั่วนะฮะ หรือผ้าเบรกอาจจะสึกหรอมากแล้วนะครับ อันนี้ก็ให้ข้อสังเกตไว้นะครับ เอ่อ ความสูงของแป้นเบรกในขณะเหยียบเนี่ยนะ เวลาท่านติดเครื่องยนต์ก่อนที่จะขับรถออกจากบ้าน ผมก็จะให้คำแนะนำเบื้องต้นดังนี้นะครับ เอ่อท่านติดเครื่องยนต์นะครับ ติดเครื่องยนต์แล้วก็เอาขาซ้ายเนี่ยนะครับ วางไว้ใต้แป้นเบรกนะครับ ขาซ้ายของท่านเนี่ยวางไว้ใต้แป้นเบรก และใช้เท้าขวาเนี่ยเหยียบนะ ถ้าแป้นเบรกมาโดนเท้าซ้ายแสดงว่าความสูงของแป้นเบรกในขณะเหยียบเนี่ยต่ำผิดปกตินะฮะ มันจะต้องไม่โดนเท้าซ้าย ถ้าหากว่า เอ่อความสูงใช้ได้นะครับ ต้องไม่โดนเท้าซ้าย อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขามีวิธีการตรวจกันง่ายๆ ก่อนที่เราจะขับรถออกจากบ้านนะครับ เอ่อ แล้วก็ตรวจพวกท่ออ่อนนะครับ ท่ออ่อนบางทีถ้าหากว่าเวลาขับรถเนี่ยมันมีอะไรรั่วซึมมานะ ก็อาจจะดูว่าที่รั่วซึมนั้นมันเป็นน้ำมันเบรกหรือไม่นะครับ นี่คือท่ออ่อนนะครับ ทำให้เกิดการยืดหยุ่นได้นะ บางทีมันเสื่อมสภาพ บางทีมันก็บวม มันก็แตกลายงา ถ้าท่านเข้าไปที่ศูนย์บริการตามระยะทางที่ได้กำหนดไว้นะครับ ก็คงไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าช่างเขาก็คงจะเปลี่ยนให้ท่านนะครับ นอกจากว่าท่านใดที่ไม่ได้ตรวจรถก็อาจจะเจอปัญหาพวกนี้นะครับ และเมื่อมาใช้งานก็อาจจะทำให้น้ำมันเบรกรั่วไหลได้ครับ ท่ออ่อนเบรกนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เราอยากจะเห็นว่าท่ออ่อนมันอยู่ทางด้านไหนนะครับ ท่านลองหมุนพวงมาลัยไปให้สุดเลยนะครับ อาจจะเป็นสุดทางด้านซ้ายหรือสุดทางด้านขวาก็ได้นะครับ แล้วก็จะเห็นนะท่ออ่อนตัวนี้เขาเรียกว่าท่ออ่อนเบรกนะครับ ทำให้มันเกิดการให้ตัวได้ ถ้าเป็นแป๊บเนี่ยมันก็จะหักนะครับ เวลาเลี้ยวนะครับ ส่วนเบรกมือจอดรถทางลาดชันนะครับ ก็ดึงเบรกมือ นะฮะถ้าไหลก็แสดงว่า เบรกมือเนี่ย อาจจะยืดไปแล้วนะครับ จอดรถบนทางลาดชันแล้วดึงเบรกมือนะซึ่งรถบางรุ่นก็อาจจะ เจ็ดถึงเก้า คลิก บางรุ่นก็ ห้าถึงแปด อันนี้แล้วแต่ รถนะครับ ซึ่งในคู่มือเขาจะบอกไว้ นะเวลาดึงดึงดูซิว่ามันมีเสียงดังเท่าไหร่ ถ้ามันดังเกินจากนี้นะครับ เกินจาก เก้า แล้วก็จอดรถบนทางลาดชันเมื่อดึงเบรกมือสุดแล้วรถไหลก็แสดงว่าเราอาจจะต้องปรับตั้งเบรกมือแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะให้ดูอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนิดหนึ่ง นี่คือในคู่มือของรถนะครับ เขาบอกว่าการปรับตั้งเบรกมือเนี่ยนะครับ ตรวจบนรถนะ ก่อนที่จะปรับตั้งเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องแน่ใจนะครับว่าไอ้เรื่องของ ช่องว่างนะที่ตัว ดิสเบรกดิสเบรกนี่ไม่ต้องปรับนะครับ ที่ตัว ที่เป็นเบรกทางด้านหลังที่เป็นดรัมเนี่ยได้ปรับตั้งถูกต้องแล้วนะครับนะรุ่นนี้เขาบอกว่าของ เบรกมือเนี่ยดึงเนี่ยนะครับโดยใช้แรงดึง ยี่สิบ กิโล มันก็จะดังประมาณ ห้าถึงแปด นะสมมุติถ้ามันดัง สิบ ก็แสดงว่ามันยืดนะครับมันยืด เขาก็เลยบอกว่าถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องปรับตั้งให้เราสามารถที่จะปรับตั้งได้แต่ก็ก่อนปรับตั้งเบรกมือเนี่ยนะครับต้องแน่ใจว่า ช่องว่างของฝักเบรกก็คือดรัมเบรกได้ถูกปรับตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็การปรับตั้งก็อาจจะถอดกล่องคอนโซลออกแล้วก็คลายน็อตล็อกนะครับแล้วก็ปรับตั้งนะครับ แล้วจากนั้นก็ขันน็อตล็อกให้แน่นนะฮะตามแรงขันที่กำหนดไว้และดึงดูสิครับว่ามันได้อยู่ ห้าถึงแปด ไหมนะพอเราขันพอตึงมือแล้วเราก็ดึงดูสิ นะมันอยู่ในช่วงนี้หรือไม่ถ้าอยู่ในช่วงนี้แล้วก็ล็อกนะครับก็ล็อกซะ เพราะฉะนั้นไอ้การดึงเบรกมือให้มีเสียงดังนะนะจริงๆแล้วเนี่ยเขาดึงตอนตรวจเช็คแต่เวลาใช้งานเนี่ยนะ เขาไม่ไม่ดึงให้ดังหรอกครับแต่ว่าถ้าใครที่จะดึงให้ดังอันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะครับ การปรับตั้งเบรกมือนะครับอันนี้เป็น น็อตล็อกไอ้ตัวนี้เป็นตัวปรับตั้งนะครับ หรือบางรุ่นนะครับอาจจะปรับตั้งที่นี่ก็ได้นะครับที่นี่ก็จะมีตัวปรับตั้งนะครับซึ่งก็แล้วแต่รุ่นรถนะครับ หรือบางทีถ้าเป็นรถปิกอัพก็จะปรับตั้งทาง ด้านล่างนะครับซึ่งจะมีตัวปรับตั้งให้เรียบร้อยก็การนับจำนวนคลิกก็ดูในรถของท่านนะครับว่าดังทั้งหมดกี่คลิกนะครับ แล้วก็ตรวจเบรกมือแบบใช้เท้าเหยียบก็เช่นกันนะครับ ก็มีที่ปรับ อันนี้เวลาเราตรวจเช็คแล้วก็ก็ดูในหนังสือคู่มือประกอบนะครับ นะคราวนี้ดิสเบรกล้อหลัง ดิสเบรกล้อหลังเนี่ยนะอันนี้ มันทำงานร่วมกันนะครับ ระหว่างเบรกมือกับเบรกเท้านะอันนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับว่า ดิสเบรกล้อหลังเนี่ยเมื่อเบรกมือทำงานนะครับ มันก็จะดันลูกสูบให้ไปดันผ้าเบรก น้ำมันไม่เกี่ยวเลยนะครับ ถ้าน้ำมันเบรกของท่านพร่องหรือไม่มีเบรกมือก็ยังอยู่นะครับ ยังใช้งานได้แต่มันล็อกล้อหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นเบรกมือไม่ใช้น้ำมันนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นเบรกเท้าใช้น้ำมัน พอท่านเหยียบปั๊บคราวนี้น้ำมันก็จะเข้ามาทำงาน นะครับ นะลูกสูบเนี่ยใช้ร่วมกัน นะแต่ถ้าหากว่าเป็นเบรกเท้าเนี่ย ใช้น้ำมันเบรกนะฮะแต่ถ้าหากว่าเป็นเบรกมือไม่ใช้น้ำมันเบรกนะครับ อันนี้ก็การปรับตั้งเบรกมือรถบางรุ่นนะครับที่มันมีฝักเบรกอยู่ข้างในนะครับก็สามารถที่จะปรับตั้งได้นะครับแบบนี้อันนี้ก็คือการปรับตั้งเบรกมือนะที่มันเป็นดิสและมีดรัมอยู่ข้างในมีฝักเบรกอยู่ข้างในนะครับเราก็สามารถที่จะปรับตั้งได้